สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ วันนี้กี้มาอยู่ที่ลพบุรีนะคะ ตามคำสัญญานะคะ วันนั้นที่เรามากันเนี่ยในส่วนของในวิหารเก้าห้องตรงนี้เนี่ยเขายังประดิษฐานพระพุทธรูปนะคะ ยังมีการทำนั่งลงนั่งร้านอยู่ด้านหลังยังไม่เสร็จสมบูรณ์ แต่วันนี้นะคะเป็นไปตามที่คาดไว้ก็คือว่าวันนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว สวยงามมากนะคะ พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปนาคปรกนะคะ มีชื่อว่า พระพุทธลวบุรารักษ์นะคะ ความหมายก็คือว่า เป็นพระพุทธรูปที่ปกปักรักษาแล้วก็เป็นคุ้มครองเมืองลพบุรีแห่งนี้นะคะ ซึ่งดีใจมากนะคะที่ได้มาที่นี่นะคะ แล้วก็สวยงามมากมายนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้นะคะ ใครที่ อยู่ลพบุรีหรือว่าใครที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ อย่าลืมแวะมาที่วัดพระศรีมหาธาตุที่จังหวัดลพบุรีแห่งนี้นะคะ มาไม่ยากเลยสำหรับคนที่มารถส่วนตัวก็มากันได้ง่ายๆอยู่ละแต่สำหรับใครที่ backpack มานะคะ ชอบเที่ยวเชิงแบบ adventure สนุกสนานผจญภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยไม่รุ่นนะคะ ที่ชอบมาเที่ยวการท่องเที่ยวมาที่ลพบุรีนะคะ มาลงที่สถานีลพบุรี เดินข้ามฝั่งมาก็จะถึงวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเข้ามากราบนมัสการพระพุทธรูปนาคปกนะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองที่เพิ่งประดิษฐานไป ไม่นานนะคะ มีพิธีไปเมื่อวันที่ 31 วันที่ 1 วันที่ 2 ที่ผ่านมานี้เองนะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ 6 แล้วนะคะ ก็ เชิญชวนค่ะ คนที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็เข้ามากราบสักการะที่นี่ได้ เพราะว่าในวิหารเก้าห้องที่วัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้นะคะ ไม่มีพระพุทธรูปประจำประดิษฐานที่นี่มานานมากแล้วนะคะ ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ตอนนี้มีพระพุทธรูปอยู่ที่นี่แล้ว แล้วก็เนี่ยค่ะมีบทบูชา มีอะไรอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกว่าย้ำกันอีกทีว่าพระพุทธรูปนาคปกที่นี่นะคะ มีนามว่าพระพุทธลวบุรารักษ์นะคะ หมายถึงว่าเป็นพระพุทธรูปที่ดูแล ปกปักรักษาเมืองลพบุรีแห่งนี้นะคะ ก็โอเค ดีใจที่ได้มานะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะมาที่ลพบุรีแห่งนี้ด้วยกันเหมือนกันนะคะ แล้วก็หยุด 4 วันนี้ไม่ไปไหนไกลนะคะ มาที่นี่นะคะ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่วังนารายณ์กันต่อนะคะ วันนี้กี้มีเพื่อนใหม่มาด้วยนะคะ ดีใจมากเราเจอเพื่อนร่วมทาง ไม่โดดเดี่ยวเอกานะคะ ปกติมาคนเดียวตลอดนะคะ โอเคค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองทุกคนนะคะ แฮปปี้มีความสุขแข็งแรงนะคะ ผ่านวิกฤตทุกอย่างไปพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ